ที่ยึดติดยึดมั่นไว้ก็คือก็พยายามทำหน้าที่ ของตัวเองที่ได้รับมอบหมายให้มันดีที่สุดนะครับให้เต็มความสามารถนะครับก็คงมีอยู่เท่านี้
ครับ ครับ ครับ
ในการยึดมั่นในการทำงานมานะครับตลอดชีวิตรับราชการตรงนี้
ครับ ครับก็ต้องถือว่าเขาเรียกว่า พี่น้องประชาชนจะอุ่นใจนะ
ครับ
เพราะอย่างน้อยที่สุดก็คือทำทุกอย่างให้ดีที่สุด
ครับ
อะไรที่มันไม่ดี
ไม่ทำ
เราก็ไม่ทำแน่นอน
แล้วก็ถ่ายทอดถึงผู้ใต้บังคับบัญชาครับพยายามอบรมสั่งสอนนะครับเรื่องว่า
ครับ ครับ
ไม่ยุ่งเกี่ยวอบายมุขยาเสพติดต่างๆที่เป็นนโยบายสำคัญสำคัญ
ครับ ครับ
สร้างความเชื่อมั่นอยู่ยังมีเกียรติและศักดิ์ศรี
ครับ
นะครับในชีวิตข้าราชการตำรวจ
ครับ
ให้ปลูกฝังกันไว้
ครับ
นะครับตามนโยบายต่างๆนะครับ
ครับ ก็ต้องถือว่าเขาเรียกว่าตำรวจตำรวจที่อยู่ในใต้ใต้บังคับบัญชาของท่าน ก็เรียกว่าต้องตรงไปตรงมาสุจริตซื่อสัตย์
ครับ
ใช่ไหมครับเอ๊ะแล้วตรงนี้ครับท่านท่านมีอะไรที่จะฝากกับทางพี่น้องประชาชนบ้างว่า
อ่า
มาสนับสนุนงานตำรวจก็ดีนะครับหรือว่าในเรื่องของการที่จะให้เจ้าที่ตำทางประชาชนนะครับ เขาเรียกแจ้งเบาะแส อะไรต่างๆท่านท่านท่านจะฝากอะไรบ้างครับ
ก็ อย่างนี้นะครับ ตอนนี้ก็พยานอันตรายภัยอันตรายมันก็เกิดขึ้นกับทุกคนนะครับในทุกที่ทุกเวลาไม่เลือกสถานที่นะครับ โดยกำลังเจ้าที่ตำรวจที่มีอยู่นะมีภารกิจมากมายไม่ว่าจะเป็นการควบคุมฝูงชนภารกิจพิเศษต่างๆมีม็อบมีอะไรต่างๆก็ต้องเอากำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจจากสน.ไปร่วมปฏิบัติครับในขณะที่พื้นที่ก็มีกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจน้อย
ครับ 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 ครับ
นะครับก็วิงวอนขอให้ประชาชนแบบ ให้ รู้จักระมัดระวังตัวนะครับขอความร่วมมือ
ครับ
ในการที่จะชี้แจงเบาะให้เบาะแส
ครับ
นะครับแล้วก็เวลาเหตุร้ายเกิดขึ้นกับใครหรือเพื่อนบ้านต่างๆ
ครับ
ก็ช่วยเป็นหูเป็นตาให้เจ้าหน้าที่ตำรวจ
ครับ
รีบแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจเพื่อที่เราจะได้ ไปแก้ไข ในการป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมร่วมกันนะครับเพื่อความผาสุกของพี่น้องประชาชน
ครับ ครับ
นะครับตามนโยบายท่านผบตรนะครับก็หวังฝากไว้ตรงนี้นะครับ
ครับ ครับไอ้เวลาจะติดต่อท่านนี่ติดต่อได้โดยตรงเลยหรือเปล่าหรือโทรเข้าที่สนครับเบอร์เบอร์โทรของท่านเบอร์อะไรเนี่ย
โดยตรงครับโดยตรงโดยตรงทุกครั้ง เบอร์โทรผมนี่ศูนย์แปดเก้าครับ
ครับ
แปดเก้าเจ็ดครับ
ครับ
สอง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 ครับ
ครับยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยป่ะครับท่าน
อยู่ตลอดเวลาครับกินนอนที่โรงพักนะครับผมพักอยู่ที่นี่ครับ
โอ้โห จริงนะครับ
ครับผมครับ
แหมต้องถือว่า เป็นคนที่ทุ่มเท
เพราะว่าต้องคอยกำกับช่วยเหลือผู้ใต้บัญชาเวลามีเหตุคดีสำคัญต้องไปช่วยกันดูแลครับเราทำงานกันเป็นทีม
ในเรื่องการทำงานจริงๆฮะ ครับ อ๋อครับก็คงเป็นของฝากที่ท่านผู้กำกับฝากถึงพี่น้องประชาชนด้วยนะครับยังไงก็ต้องขอกราบขอบพระคุณท่านพันตำรวจเอกรัชพลบุญนาคนะครับผู้กำกับการสถานีตำรวจนครบาลบางรัก
ครับ ครับ
ไว้เท่านี้นะครับแล้วก็ มีโอกาสได้มานั่งพูดคุยกับท่านอีกนะครับในโอกาสต่อไปนะครับ
ครับ
ก็ต้องขอขอบคุณท่านพันตำรวจเอกรัชพลบุญนาคผู้กำกับการสถานีตำรวจนครบาลบางรักมากๆเลยนะคะสำหรับการให้สัมภาษณ์ในครั้งนี้ค่ะ แต่ว่าสาระดีๆในรายการของเรายังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะ เพราะว่าช่วงหน้าในช่วงของฝากจากประชาชนยังมีเรื่องราวดีๆรอคุณผู้ชมอยู่สักครู่เดียวค่ะ
ผมธนกิจจิตอารีรัตน์ครับในฐานะตัวแทนของบริษัทกวางอิเล็กทรอนิกส์ครับ
กลับเข้ามาสู่ช่วงสุดท้ายของรายการกันแล้วนะคะ กับช่วงของฝากจากประชาชนค่ะ และในวันนี้นะคะเราก็ได้รับเกียรติจากตัวแทนจากบริษัทกวางอิเล็กทรอนิกส์จำกัดนะคะ มามอบของที่ระลึกให้กับสถานีตำรวจนครบาลบางรัก เพื่อใช้เป็นประโยชน์แก่ประชาชนในชุมชนต่อไปค่ะ
บริษัทกวางอิเล็กทรอนิกส์จำกัด หนึ่งในผู้นำทางด้านอุปกรณ์สื่อสารและเครื่องมือกู้ภัย ขอสนับสนุนการปฏิบัติงานในภารกิจต่างๆของเจ้าหน้าที่ตำรวจทุกท่าน เพื่อเกิดความผาสุกและก่อประโยชน์สูงสุดให้แก่พี่น้องประชาชนชาวไทยตลอดไป ดังนั้นจึงขอมอบอุปกรณ์ต่างๆเหล่านี้ เพื่อไว้ใช้ในการสนับสนุนภารกิจของเจ้าหน้าที่ตำรวจต่อไป ประกอบด้วย หนึ่ง วิทยุสื่อสารมือถือ เอลิโค รุ่น ดี เจ เอ สิบ จำนวน หนึ่ง เครื่อง ผลิตจากวัสดุโพลิเมอร์ แข็งแรง ทนทาน นานต่อการใช้งาน สอง วิทยุสื่อสารมือถือ แฮมเทค รุ่น เอช ที จี หนึ่งเจ็ดสี่ จำนวน ห้า เครื่อง ลำโพง ห้าร้อย มิลลิวัตต์ ชัดเจนในทุกคำพูด และไม่พลาดทุกการได้ยิน สาม กระบองไฟกระพริบจำนวน สิบ อัน ทนทานกระทัดรัด สามารถใช้ยามฝนตกได้ สี่ เสื้อสะท้อนแสงจำนวน สิบ ตัว เพื่อเป็นการเพิ่มสวัสดิภาพให้แก่ผู้สวมใส่ในกรณีที่มีการปฏิบัติงานตามท้องถนน และอาคารที่ต่างๆ ผลิตจากเนื้อผ้าที่ได้มาตรฐาน
ผมธนกิจจิตอารีรัตน์ครับในฐานะตัวแทนของบริษัทกวางอิเล็กทรอนิกส์ครับขออนุญาตมอบ วิทยุสื่อสารและ ของที่ไว้ใช้สำหรับภารกิจของเจ้าหน้าที่ตำรวจให้กับท่านพันตำรวจเอกรัชพลบุญนาคนะครับผู้กำกับการสถานีตำรวจนครบาลบางรักนะครับเอาไว้ใช้ในกิจการครับ และขอเป็นกำลังใจให้ท่านด้วยครับ
ครับขอบคุณครับ
และสำหรับสัปดาห์หน้านะคะ รายการสอนอในดวงใจจะพาคุณผู้ชมไปลงล็อกเจาะลึกพูดคุยเกี่ยวกับการปฏิบัติหน้าที่และภารกิจต่างๆ ของพี่ๆเจ้าหน้าที่ตำรวจ แต่ว่าจะเป็นที่ไหนนั้นต้องติดตามสัปดาห์หน้าในรายการสอนอในดวงใจทางช่อง OneRescueLiveTV เตือนภัยตามวันและเวลาเดียวกันนี้ค่ะสำหรับวันนี้นะคะดิฉันนิชการชลานุรักษ์และคุณธนกิจจิตไอรักษ์พร้อมทั้งทีมงาน รายการสอนอในดวงใจทุกคนขอตัวลาไปก่อนค่ะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
เกียรติตำรวจของไทยเกียรติวินัยกล้าหาญมั่นคง